ค่ะสำหรับใครนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เจอกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะพี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ให้4ใบนะคะ มา EP 2 ต่อเนาะค่ะ ก็จะดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้เนาะ4ใบนะคะ มาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่1ไม้เท้านะคะ หมายถึงการเริ่มต้นนะ คุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่ดีเข้ามานะคะ ช่วงนี้เนาะก็อาจจะมีการเริ่มต้นเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานนะ หรืออาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการงานหรืองานพาร์ทไทม์อะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ แล้วก็ถ้าความรักเนี่ยไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้น ถ้าเป็นความรักเนี่ยก็แปลว่าจะกลับมาคืนดีกัน มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันนะมองหาลูกน้องบริวารอยู่ช่วงนี้ถ้าอยากได้ลูกน้องบริวารแนะนำให้เป็นเพศหญิงนะคะ จะดีจะช่วยเกื้อหนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ตอนนี้มาดูใบที่2เลย ใบที่2ขึ้นไพ่เหรียญเห็นไหม คุณช่วงนี้คุณจะมีการวางแผนเรื่องธุรกิจการงานการลงทุนเรื่องเงินเงินก้อนใหญ่ความสำเร็จแห่งเงิน ความสำเร็จแห่งงานมาคู่กันแปลว่า ไพ่2ใบเนี้ยสื่อว่าคุณจะลงทุนหรือวางแผนเรื่องธุรกิจการงานในช่วงนี้ถือว่าดีนะคะ มีหุ้นส่วนมีคนมาชวนลงหุ้นส่วนเนี่ย ดีมากมันเลิศมากมันว้าวมากนะคะ สามารถตัดสินใจได้เลยแล้วก็จะเห็นเงินนะคะ วางแผนเรื่องการเงินธุรกิจการงานการลงทุนช่วงนี้คุณจะยุ่งอยู่กับเรื่องพวกนี้ในการตัดสินใจแล้วก็มันเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณด้วยถ้ากำลังมองหาเกี่ยวเรื่องงานเงินการลงทุนอยู่เนี่ยมันดีเลยทีเดียวนะคะ ค่ะตอนนี้มาดูไพ่ใบที่3ก่อนไพ่ใบที่3บอกว่านี่ได้เงินอีกแล้วไพ่9เหรียญนะคะโอ้โหขึ้นแต่เงินก็แปลว่าลงทุนได้งานได้เงินแล้วก็เงินที่ลงทุนไปเนี่ยก็เห็นกำไรอีกแล้วก็ช่วงเนี้ยเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าธุรกิจการงานคุณทำอย่างอื่นทิ้งไว้อะ คุณก็จะเห็นกำไรอีกไพ่ใบเนี้ยคือเหมือนงานอันเนี้ยก็จะทำใหม่งานที่ทำเก่าอยู่แล้วธุรกิจเก่าอยู่แล้วก็ทำเงินให้กับคุณอีกแปลว่าคุณเนี่ยช่วงเนี้ยลุยงานลงทุนคุณได้2ต่อได้2ทอดเลย คือทำอะไรอยู่แล้วได้เงินทำเพิ่มทำใหม่ก็ได้เงินอีกช่วงเนี้ยจะลงทุนหรือวางแผนธุรกิจอะไรหันไปตรงไหนก็มีแต่เงินมีแต่กำไรนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณเด่นเรื่องลงแรงลงทุนลงงานและได้กำไรเงินดีนะค่ะแล้วก็ไพ่9เหรียญเนี่ยหมายถึงการเงินจะแก้ไขปัญหาและผ่านไปได้ตอนนี้มาดูใบสุดท้ายใบที่4ใบที่4ขึ้นไพ่ราชินีดาบนะคะแต่ถ้ามันอยู่ที่ตัวคุณด้วยถ้าขึ้นถือดาบแบบเนี้ยแปลว่าถ้าคุณมีความรู้สึกไม่สู้ไม่มุ่งไม่เดินหน้าเนี่ยโอกาสดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะไพ่ใบนี้ดูดินั่งหงอยเหงาราชินีถือดาบแปลว่า บางทีก็มีความรู้สึกว่า ปัญหาตรงเนี้ยมันจะแบบไปได้ไหม การงานลงทุนตรงเนี้ยมันจะได้กำไรไหมอันนี้คือสิ่งที่คุณครุ่นคิดหรือกลัวนั่งกังวลใจ ถ้าคุณมัวครุ่นคิดหรือกังวลใจอยู่อย่างเงี้ยนะ โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาคุณจะไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นพี่หมอน้ำหวานแนะนำว่าให้ลุยมุ่งงาน มุ่งเงินคุณได้แน่นอน อย่ามานั่งหงอยเหงาอยู่แบบนี้นะคะไพ่บอกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นคู่ธุรกิจอ่ะก็อาจจะแบบเรื่องเยอะหน่อยแหละนะ แต่ก็ดีเขามีความคิดมีไอเดียดีๆ แต่บางทีเขาอาจจะเรื่องเยอะจู้จี้จุกจิกกับคุณทำให้คุณเหนื่อยใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่บอกว่าให้คุณลุยค่ะ ลุยแล้วคุณจะได้เงินได้ความเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ นะคะ ธุรกิจงานเดิมของคุณก็ถือว่าดีอยู่แล้ว ก็ให้ลูกน้องบริวารประคับประคองไปตัวคุณเองก็มาเริ่มมาเปิดหาช่องทางโอกาสใหม่ ๆ ให้กับตัวเองนะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ โอเคตอนนี้ไพ่พี่หมอก็เปิดไป4ใบสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีเนาะแต่ก็เกือบ4ใบพลังงานดีหมดเลยนะคะ ถ้าใครจะรับไพ่ชุดนี้ก็พิมพ์ว่ารับพลังงานที่ดีแล้วขอให้เป็นไปอย่างที่ทุกคนตั้งใจกับเรากัน ถ้าใครเจออยู่แล้วมีความรู้สึกมันตรงกับใจที่กำลังตัดสินใจที่จะทำอยู่นะคะ เอาแบบแผนแบบไพ่ที่ขึ้นมาในนี้ เอาไปใช้แม้ว่าไพ่อยากส่งสารถึงคุณนะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะคะในคลิปหน้านะคะ ก็ใครรักใครชอบพี่หมอน้ำหวานก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะค่ะ ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ